โครงหลังคาสำเร็จรูป SCG ปัญหาหลังคารั่วซึมเป็นปัญหาใหญ่ที่หลายบ้านอาจพบเจอ และแก้ปัญหาได้ไม่จบสักที เพราะหนึ่งในสาเหตุที่สำคัญนั้นไม่ได้เกิดจากการมุงกระเบื้องเพียงอย่างเดียว แต่เกิดจากโครงสร้างหลังคาที่ไม่ได้มาตรฐาน ทั้งตัววัสดุและวิธีการติดตั้ง โดยโครงสร้างหลังคาส่วนใหญ่ที่ใช้กัน คือโครงสร้างหลังคาเหล็กรูปพรรณทั่วไป หรือเหล็กไม่เต็ม ซึ่งมีปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้เกิดปัญหารั่วซึมตามมาได้ ไม่ว่าจะเป็นการใช้วัสดุที่ไม่ได้มาตรฐาน การใช้เหล็กไม่เต็ม ทำให้โครงสร้างหลังคาไม่แข็งแรง รับน้ำหนักได้ไม่ดี ส่งผลให้หลังคามีโอกาสแอ่นหรือทรุดจนเกิดน้ำเซาะเข้าร่องกระเบื้องได้ง่าย นอกจากนี้การติดตั้งส่วนมากจะไม่มีการออกแบบโครงหลังคาก่อน มักใช้วิธีการติดตั้งและแก้ไขปัญหาตามหน้างาน ทำให้คำนวณระยะเหล็ก องศาหลังคาผิดพลาดได้ง่าย รวมถึงปัญหาการติดตั้งที่ไม่ได้คุณภาพ เช่น การเชื่อมเหล็ก เก็บสีกันสนิม และการติดตั้งไม่ได้ตามแบบ ส่งผลให้เกิดปัญหารั่วซึมของหลังคาตามมาได้ในที่สุด SCG จึงคิดค้นนวัตกรรมเพื่อป้องกันปัญหาดังกล่าวด้วยโครงหลังคาสำเร็จรูป SCG ผลิตจากเหล็กกำลังดึงสูง น้ำหนักเหล็กได้ตามมาตรฐาน และเคลือบสารกัลวาไนซ์ป้องกันการเกิดสนิม มั่นใจได้ด้วยการออกแบบโครงสร้างหลังคาทุกหลัง ด้วยโปรแกรมทางวิศวกรรมขั้นสูง ตัดตามแบบสำเร็จรูปมาจากโรงงาน ทำให้การติดตั้งสะดวกรวดเร็ว พร้อมยึดด้วยตะปูเกลียวเคลือบกัลวาไนซ์ง่ายต่อการตรวจเช็คงาน และหมดกังวลด้วยมาตรฐานการติดตั้งจากทีมช่างผู้ชำนาญการ ที่พร้อมรับประกันการติดตั้งนานถึง 5 ปีเต็ม โดยโครงหลังคาสำเร็จรูป SCG สามารถใช้ได้กับกระเบื้องหลังคาทุกรุ่น ด้วยคุณสมบัติทั้งหมดนี้ทำให้มั่นใจได้ว่าเมื่อเลือกใช้โครงหลังคาสำเร็จรูป SCG จะสามารถป้องกันปัญหาหลังคาที่เกิดกับบ้านคุณได้ ด้วยที่สุดของนวัตกรรมความแข็งแกร่งของหลังคา โครงหลังคาสำเร็จรูป SCG ขั้นสุดแห่งนวัตกรรมความแข็งแกร่งของหลังคา